รุกรานฟันฝ่าในธาราสีครามสมเป็นดังนามราชนาวีไทย
สวัสดีครับ นี่คือผลงานการจัดการความรู้ของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินครับ ปัจจุบัน สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศที่เกิดขึ้นในภูมิภาคต่างๆของโลก ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง แนวโน้มของการใช้กองกำลังขนาดใหญ่ มีความเป็นไปได้น้อย สถานการณ์ความขัดแย้ง ส่งผลกระทบต่อประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ภูมิภาคนั้นๆ กองทัพไทยได้กำหนดสาระสำคัญและวัตถุประสงค์ทางทหาร ด้านการพัฒนาประเทศ และช่วยเหลือประชาชนขึ้น รวมถึงยุทธศาสตร์กองทัพเรือ ในด้านการเตรียมกำลังด้านการปฏิบัติการทางทหาร และรักษาผลประโยชน์แห่งชาติทางทะเล รวมถึงการช่วยเหลือประชาชน ซึ่งหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือ มีภารกิจในการจัดกำลังเป็นหน่วยยกพลขึ้นบก ซึ่งมีการปฏิบัติการทางทหารที่เป็นสงครามและนอกเหนือจากสงคราม การปฏิบัติการทางทหารนอกเหนือจากสงคราม เป็นการปฏิบัติการเพื่อให้ความช่วยเหลือ และรักษาความปลอดภัยต่อชีวิตทรัพย์สินของประชาชน ที่อยู่ในพื้นที่ที่มีความขัดแย้ง อันเป็นผลสืบเนื่องมาจากการสู้รบความขัดแย้งอื่นๆ หรือสาธารณภัยร้ายแรงต่างๆ จากเหตุการณ์จลาจลในกรุงพนมเปญเมื่อปีพุทธศักราช 2546 เกิดเหตุการณ์จลาจลซึ่งสถานทูตไทยถูกเผา และมีการปล้นสะดมทรัพย์สินของธุรกิจไทยในกัมพูชา หลังจากเกิดการจลาจลขึ้น ทางกองทัพไทยได้นำแผนการอพยพคนนอกราชอาณาจักร มาปรับให้เข้ากับสถานการณ์นี้ โดยใช้กำลังร่วมระหว่างกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ ในชื่อว่าแผนปฏิบัติการโปเซนตง อพยพคนไทยรวมถึงนักการทูตออกจากประเทศกัมพูชาได้ทั้งหมด อีกเหตุการณ์หนึ่งคือ ปฏิบัติการ Eastern Axis เป็นการปฏิบัติการอพยพพลเมืองสหรัฐ และชาติต่างๆ ออกจากประเทศโซมาเลียในปีคริสตศักราช 1991 จากเหตุการณ์ดังกล่าวจึงเป็นเหตุให้มีการดำเนินการฝึกการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ขัดแย้ง และฝึกร่วมกับพันธมิตรประเทศ เพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติของกองทัพเรือ ในการปฏิบัติการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ขัดแย้ง หรือพื้นที่ที่มีปัญหา ด้วยกำลังและขีดความสามารถของกองทัพเรือที่มีอยู่ โดยการนำหลักนิยมการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ขัดแย้ง หรือมีปัญหาของประเทศต่างๆ มาประยุกต์ให้สอดคล้องสภาพแวดล้อมและขีดความสามารถของกองทัพเรือ การอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ขัดแย้ง จึงเป็นศาสตร์สาขาหนึ่งของการปฏิบัติการทางทหารนอกเหนือจากสงคราม เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน จึงได้มีการฝึกการปฏิบัติการในด้านการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ขัดแย้ง ร่วมกับสหรัฐอเมริกาและมิตรประเทศต่างๆ ที่เข้าร่วมการฝึกโครงการครบราโกทุกปี จากการปฏิบัติการฝึกดังกล่าว ซึ่งนำไปสู่ผลของการประเมินการฝึกการปฏิบัติ พบปัญหาข้อขัดข้องในหลายๆด้าน ทั้งด้านกระบวนการในการปฏิบัติ ด้านความพร้อมในยุทโธปกรณ์ต่างๆ ที่ยังเป็นปัญหาและเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติ จึงนำไปสู่การทำการวิจัย สร้างนวัตกรรม ยานเกราะล้อยางสะเทินน้ำสะเทินบกขึ้นมา เพื่อใช้เป็นการสนับสนุนและเสริมศักยภาพในการปฏิบัติการของกองกำลังยกพลขึ้นบก ตามรายละเอียดที่ท่านจะได้รับชมต่อไปครับ